เนื่องจากในสัปดาห์นี้เกม Night Crows ของเราก็ไม่ได้มีการปิดปรับปรุงนะครับเพื่ออัปเดตคอนเทนต์แต่อย่างใด แต่ก็จะมีกิจกรรมเพิ่มเติมมาให้นะครับทั้งหมด 3 กิจกรรมด้วยกันก็คือ กิจกรรมการฝึกของกองอัศวินนะครับก็จะเป็นการใช้ทองนะ1ล้าน3ล้านแล้วก็ได้กล่องทองในการสุ่มเพิ่มนะครับ แยกชิ้นส่วนไอเทมนะครับได้ต้นน้ำ แล้วก็กำจัด monster สมรภูมินะครับก็จะได้เป็นยา EXP นะขั้นต่ำสุด EXP 10 แล้วก็ขั้นกลางจะเป็น EXP 20 นะครับ เมื่อทำครบหมดนะครับก็จะได้เป็นกล่องเลือกนะครับในการสุ่ม 11 ครั้งของ skin อาวุธแล้วก็สัตว์พาหนะนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเช็คชื่อ 14 วันนะครับ ก็จะมีได้พวกของจิปาถะนะครับ เศษโลหะนะครับ ยา EXP กล่องวัตถุดิบขั้นต่ำ หินจันทรา ยาเขียว พาไพรัตนะครับ แล้วก็กล่องหินประดิษฐ์ ถ้าครบ 14 วันนะครับ จะได้เป็นที่สุ่มนะครับของอาวุธ แล้วก็มีการเพิ่ม part ใหม่เป็น part ทอง จริงๆก็คือเป็น part เดิมนั่นแหละ แต่ว่ามา reuse ซ้ำนะครับ ก็ ที่ฟรีก็จะเป็นเหรียญทองประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เปิดแพ็คด้วยใช้งาน part นะครับ 1,200 เพชรเนี่ยก็จะมีกล่องอย่างละ 2 กล่องนะครับ เป็นสุ่มเหมือนเดิมนะ แล้วก็ถ้าเกิดคอมมิชชั่นก็จะได้ทองอีก 500,000นะครับ อันนี้ผมคิดว่าหลังๆมันเริ่มไม่ค่อยคุ้มแล้วเพราะว่าถุงทองมันราคาค่อนข้างถูก งั้นตอนนี้ราคาถุงทองจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณถุงละ 40 เพชรจนถึง 50 เพชรนะครับ ซึ่งมันจะขายร้านได้ 70,000 ก็ตีราคาแล้วเนี่ยประมาณ 20 เพชรต่อ 35,000 ใช่ไหมถ้ามาเทียบกับกล่องตัวนี้ขั้นต่ำสุดมันได้ 30,000 อ่ะ เท่ากับว่า 2 กล่องก็จะมีค่าเทียบเท่ากับถุงทอง 1 ถุงนะครับ ประมาณ 40-50 เพชร แล้วใน part นี้ได้ทั้งหมดนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 นะครับ 14 ชุดนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นเพชรก็เอา 40 ไปคูณนะ 40 คูณ 14 เท่ากับ ประมาณ 560 เพชรนะครับ แล้วก็ 500,000 เนี่ย ก็น่าจะประมาณอีก 500 เพชร เท่ากับว่า part นี้นะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ดวงดีสุ่มได้แบบมากกว่าขั้นต่ำนะครับ ก็ถือว่าไม่คุ้มแล้วนะตอนนี้ แต่ถ้าใครจะเสี่ยงดวงนะครับ คิดว่าแบบมีโอกาสในการได้มากกว่านั้นนะครับ หรือไปจนถึง 1 ล้านนะครับ ก็ลองดูได้นะครับสำหรับ 1,200 เพชร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกในรายการอัปเดตนะครับ ก็คือในร้านค้าเนี่ยมันจะมีเพิ่มเติมนะครับ เป็นตั๋วเปลี่ยนชื่อนะครับ มีระยะเวลาขายก็คือ 7 วันนะครับ 399 บาท ก็สำหรับคนที่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็สามารถซื้อได้นะในสัปดาห์นี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่น่าจะซื้อกันก็น่าจะเป็นคนที่ไปซื้อตัวละครเป็น NFT อ่ะซึ่งเป็นชื่อคนอื่นนะครับ สามารถนำมาเปลี่ยนได้เช่นกัน ก็รายละเอียดการอัปเดตของสัปดาห์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะแห้งนิดนึงนะ ไม่ได้มีอะไรมาก เพียงแต่ว่า จากการคาดการณ์นะครับ เนื่องจากว่าสัปดาห์หน้าวันที่ 14 พฤษภาเนี่ย มันเป็นการอัปเดต patch แล้วก็เป็นช่วงการสิ้นสุดนะครับ reset แต้มสมรภูมิ แล้วก็ dungeon น้ำแข็งเนี่ย ในวันที่ 14 พฤษภานะครับ เวลาประมาณ 5 ทุ่ม reset นี่หมายถึงว่า reset หมดเลยนะครับ คุณมีเท่าไหร่เนี่ยมันจะรีออกจะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือก่อนอัปเดตนะ แนะนำว่าให้คุณเอาแต้มทั้งหมดไปแลกนะครับ ของที่แนะนำก็จะเป็นกำยานนะ ตามสายผมคิดว่าอดทนน่าจะดีที่สุดเพราะว่ามันได้ในส่วนของลด damage นะครับ ในขณะที่จิตวิญญาณจะเกี่ยวกับ MP นะครับแล้วก็การฟื้นฟู MP พละกำลังจะเป็น HP การฟื้นฟู HP แล้วก็น้ำยานะครับ ซึ่งไม่ค่อยจำเป็นมากเท่ากับตัวที่เป็นค่าการลด damage นะครับ การเป็นการที่แนะนำให้ซื้อนะครับก็จะเป็นตั๋วเข้าถ้ำน้ำแข็งนะครับ ชั้น 5 ชั้น 6 แล้วก็ชั้น 7 นะครับ พวกนี้ มันก็จะช่วยคุณในการหาแต้มเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงพวกของแร่ต่างๆ เดี๋ยวก็ยังคงเป็นพวกแร่พื้นฐานนะครับ ทั้งหมดเลยนะ ยังคงมีมาให้แลกเรื่อยๆ และเนื่องจากแต้มมันจะรีในวันอัปเดตหน้านะครับ เพราะฉะนั้นพอจะเดาได้เลยว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของร้านค้าสมรภูมิอย่างแน่นอนนะครับ คิดว่าอาจจะมีของชุดใหม่มาให้แลกก็ตามที่คาดเดากันก็น่าจะเป็นตาใหญ่นะครับ ตาม่วงอาจจะมีมาให้แลกนะครับ ในราคาประมาณ 120,000 แต้มลบ เหลือจะมีตาเล็กนะครับมาแลกให้ในช่วงเวลาเป็นอีเวนต์นะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งก็จะมีพวกของที่เป็นอีเวนต์นะครับมาให้แลกประมาณ 1-2 สัปดาห์ ก็มารอลุ้นกันนะครับสำหรับ patch ใหญ่อัปเดตวันที่ 14 พฤษภากัน อีกอย่างหนึ่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะมาก็คือเนื่องจากว่าในจดหมายอีกาตอนนี้ แผนการอัปเดตนะครับในครึ่งปีแรกอ่ะมันยังมีที่ยังไม่ใหม่นะครับหลายส่วนมากไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่นะครับก็คือแผนที่หิมะเขาจะต้องมาในส่วนนี้นะครับเป็นแผนที่ที่มี monster level 50 ขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีไอเทมใหม่ที่ drop นะครับเป็นแร่ชนิดใหม่ก็คือขอนไม้ ขอนไม้นะครับ ตอนนี้มันเป็นวัสดุใหม่นะครับที่มีทั้งแบบสีขาวแล้วก็สีเขียวนะครับ ซึ่ง spoil มาแล้วนะ เพราะว่ามันจะยังไม่ได้ใช้งานในตอนนี้นะครับ แต่ว่ามันจะมี drop มาแล้วใน Dungeon Raid Boss นะครับ ซึ่งจะมีไอเทมหลักๆ ก็จะมีพวกแร่พื้นฐาน 4 ชนิด แล้วก็แร่สีเขียวระดับ 2 นะครับ รวมไปถึงอะไหล่บินซึ่งเป็นของผูกมัดทั้งหมดนะ ซึ่งไอเทมขอนไม้นะครับจะเป็นไอเทมใช้ไว้ในการ craft นะครับอุปกรณ์ใหม่ เป็นประดับส่วนใหม่นะครับ เพิ่มเติมจากกำไลก็คือ ส่วนที่เป็นเกาะไหล่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็คือ patch หน้ามีการคาดการณ์กันว่าตัว map ใหม่เนี่ยที่ได้วัสดุใหม่ในการ craft เกาะไหล่ชนิดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นมอนเลเวล50 ซึ่งคิดว่าน่าจะมีของ drop ใหม่ๆเพิ่มเติมด้วย รวมไปถึง EXP นะครับก็น่าจะค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าแร่ใหม่นะครับเข้ามาก็จะมีการเพิ่มเติมในส่วนของร้านค้าสมรภูมิอย่างแน่นอนนะครับที่เป็นแร่พื้นฐานตอนนี้ 4 ชนิดเดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มขอนไม้เข้ามาอีก1ชนิดนะครับ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตรอบนี้นะที่ค่อนข้างจะเงียบเหงา แต่ว่ารอลุ้น patch ใหญ่นะครับในวันอังคารหน้าวันที่ 14 พฤษภา ก็ต้องมาลุ้นกันว่านะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยจะมีโอกาสเติบโตในครั้งนี้หรือไม่นะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ